เรากลับมาอยู่กันใน Project Playtime นะครับ วันนี้เรามาดู skin ที่อยู่ใน Toy Box กันนะฮะ Toy Box เนี่ยคล้ายๆกับเป็น game pass นะครับ ซึ่งต้องเล่นเพื่อปลดล็อกนะฮะ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่เป็นฟรีแบบนี้ กับบางอย่างที่ต้องซื้อเขาเรียกว่าเป็นToy Box ตรงนี้นะครับ เรียกยากเหมือนกันแฮะ เรียก game pass ง่ายกว่านะ ครั้งที่แล้วแวะมาดูแล้ว มันจะมี 2 แบบ อันนี้คือใช้เหรียญเพื่อปลดล็อก premium tier ก็คืออันที่ไม่ใช่ฟรีนะฮะ เราต้องเล่นเกมเพื่อปลดล็อกก่อน แต่ว่าอันนี้คือถ้าเกิดซื้อแล้วจะปลดล็อกที่เป็น premium tier แล้วก็ปลดล็อก 25 ช่องแรกให้เลยนะครับ 2,250 เหรียญนะฮะ เหรียญในเกม ราคาก็พอประมาณนะ อ่ะ แต่ผมชอบ skin นี้ skin Mommy Long Legs กับ skin Huggy ที่เป็น metal นะฮะ ร่างเป็นเหล็กนะครับ อ่ะซื้อก่อนซื้อก่อน ปลดล็อกทันที 25 ช่อง ขอบคุณครับ อ่ะฮะ No reward key คืออะไรครับ ซื้อไม่ได้เหรอ ปลดล็อกผมเติมเหรียญแล้วนะ โอ้โอ ที่ผมเติมไป ที่เติมไปเมื่อกี้ 2,000 เหรียญ โอ้ my god เหมือนเกมมันบั๊กฮะ มันโหลดไม่ขึ้นเนี่ย เหรียญหายไปด้วย 2,000 เหรียญ ไม่น่าจะเป็นจากการตัดเมื่อกี้ เพราะว่า ถ้าตัดคือมันน่าจะเป็น 2,200 แต่นี้ยังไม่ตัดนะฮะ เหมือนกับที่เติมไปมันไม่เข้า แต่เงินตัดไปแล้วนะ อ่ะโอเค เล่นได้หรือเปล่าเนี่ย ว่าจะเล่นเป็น Huggy Metal สักหน่อย โอ้โห เซ็งเลย ไม่ได้เป็นฮะ หวังว่าเพื่อนๆ จะตั้งใจเล่นกันอย่างจริงจังนะเพื่อน อย่าลืมมาช่วยเราด้วย ถ้าเราโดนจับ ทางออกอยู่ไหนเนี่ย เอาตรงนี้ โอเค มาที่โรงหนังอีกรอบนึงฮะ โอเค อันนี้ Boxy Boo Boxy Boo เอาไม่ใช่เหรอ อันนี้ มาแล้วยัง มาแล้วยัง โอเค โอเค เอาใหม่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  โอ้ มาแล้ว โอ้โห โอ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว ทางออกตรงนี้ไม่มี โอ้โห โอ้ เออ โอ้ กลับไปเลยนะ Huggy กลับไปเลย ร้องเหมือนแมวเลย เมียว อือฮึ อือฮึ กลับไป จะมีใครมาช่วยไหม จะมีใครมาช่วยไหม puzzle เรามันจำยากอะ แต่เหมือนเพื่อนจะทำงานกันอยู่นะ คิดว่าน่าจะโอเคเพื่อนดึงมาแล้วขอบคุณครับ มีคนล้มอยู่ตรงนู้น thank you thank you เพื่อนทำงานต่อ เร็ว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 แข่งกับเวลา ได้ไปชิ้นหนึ่งแล้ว โอ้โห มาถึงเจอเลย อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรกัน โอ้ยโดนแล้วหนึ่ง โอ้โห หลบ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 จุกจุกหาที่จุกหาที่จุก โอ้โห เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย หลบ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  ฆ่าเวลาฆ่าเวลาฆ่าเวลาโอ้โห รอบที่สองครับผม <laughs> รอบที่สองครับผมว่าไง Huggy เรามาเล่นกับนายก็ได้ เหมือนเขาไม่อยากให้เราทำ puzzle เข้าไปเข้าไปเข้าไปไม่ต้องออกมา ไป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  ไหนอีก อ่าฮะ อ่าฮะ คือถ้าเกิดเราไม่ตีเนี่ยเขาจะออกมากินเรานะฮะแล้วก็ game over ไม่สามารถดึงได้แล้ว แต่ Huggy ไม่กินเรา Huggy กินเหรียญเมื่อกี้ 2,000 เหรียญ Huggy ไปบอก developer ด้วยนะ เหรียญหายไป 2,000 เหรียญ อ้าวสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้าง อ้าวเพื่อนไปแล้ว dead เรียบร้อยอ้าวโอเคเพื่อนดึงไปแล้ว <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนมากเลย แต่ว่าเจ้า Boxy Boo นั้น ว่าและขึ้นมาปุ๊บเจอตลอดอะไรอะอะไรอะไรอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ขึ้นปุ๊บเจอปั๊บ เฮ้ย มีปัญหาอะไรกับเรามากหรือเปล่า เอออ่ะ เออ อ่ะ หลบจุกจุกมาจุกจุกเพื่อนไปช่วยเพื่อนก่อน สุดยอดสุดยอดแห่งการจุก โอ้วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ เฮ้อหลบทางนี้หลบทางนี้ อ่ะฮะ ยังไงยังไงยังไงทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออ วู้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  Boxy Boo หลงหลงโอ้โอ้โดนดึงโดนดึง เออเอาสิเอาสิทางนี้ โอ้นี่เป็นไงเป็นไง step จุกสุดยอด นี่หลบได้อีก โอ้ยกระโดดไม่ผ่านเดี๋ยวโอ้โห เหมือนนายมีปัญหากับเรามาก Boxy Boo ออกมาปุ๊บเจอปั๊บออกมาปุ๊บเจอปั๊บ อ้าวหมดแล้วนี่เออใช่ผมหมดแล้ว แล้วอ๋อกลายเป็นอันนี้ฮะ มายืนดูเพื่อนเล่น เพื่อนทำอะไรเนี่ย เพื่อนทำอะไร คนนี้ทำงานอีกคนหนึ่งทำอะไรก็ไม่รู้ คือผมอยู่ในตู้ใช่ไหม เอ้า Huggy อ๋อ fail เหรียญหายหมดเลยอะ Huggy เป็น metal นะฮะ แล้วก็มี Mommy Long Legs เป็น metal เหมือนกัน อยากเล่น2 skin นี้แต่ว่า ไม่สามารถซื้อได้หารูปไปดูก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเกิดเกมหายบั๊กแล้วเดี๋ยวซื้อ เปิดประตู เปิดประตู เปิดประตูสิครับ เปิดประตูสิครับ ประตู เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค อะไรเนี่ยทำไมอยู่ๆผมมาตรงนี้ บ็อกซี่บูมาอีกแล้ว มาตรงนี้เหรอ เพื่อนมาหรือเปล่า ฟาฟามาแล้ว โอ้ เออ เอ้ยหลบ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  โอ้โห เพื่อนล้มเร็วมาก เขาหาหลุมไม่เจอแน่เลย โอเค เรียบร้อย รอก่อน รอก่อน กระโดดไม่ถึง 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 เพื่อนอยู่ตรงไหน ขึ้นมา ขึ้นมา เพื่อนขึ้นมา โอเค เรียบร้อย โอ้ ตรงนู้นล้มอีก อ่ะทำอันนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วเพื่อน เดี๋ยวไปวางให้เอง ตรงนี้ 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 มีตู้อยู่ บ็อกซี่บูมา ได้ยินเสียงเท้า ข้างบนหรือข้างล่าง อุ้ย ข้างล่าง เนี่ยมันฟังเสียงไม่ออกเลยเกมนี้ <laughs> มาจุกมา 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 <laughs> มาจุกกันมา มาจุกกันมา ไม่มีใครไปดึงเพื่อนเลยอะ เออ เอาสิ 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 ทางนี้ ทางนี้ <laughs> วิ่งวนเป็นวงกลม <laughs> บ็อกซี่บูงง <laughs> ไม่โดน ไม่โดน วนไป วนไป วนได้อีกนาน สายจุก โอ้ย โดนแล้วหนึ่ง ทางนี้ เออ โอเค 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 วนนี้ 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 วนตรงนี้ วนตรงนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ อ่ะ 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 โอ้ยอยู่นู้น อยู่นู้น อยู่นู้น โอ้ย ไปก่อน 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 โอเค รอดเฉย เราคือสายจุก มาช่วยแล้วเพื่อน เพื่อนยืนให้กำลังใจเหรอ ยืนให้กำลังใจกันเลยเนี่ย สวัสดี สวัสดี อยู่ไหน อยู่ไหน โอเค โอเค ทำอันนี้ต่อ ทำอันนี้ต่อ ไปละ ซอนโดฟาซอนมีมี ซอนโดฟาซอนมีมี โอเค ทำไมเพื่อนไม่ทำงานเนี่ย มายืนให้กำลังใจอยู่ ชิ้นที่2 <laughs> ไม่น่ารอดเล่นกี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยจะรอด อ่ะไปช่วยเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งไปนะ ความช่วยเหลือกำลังไปตรงนี้ตันอีกโอ้ กำลังไปกำลังไปแป๊บนึง อ่าฮะมาแล้วมาแล้ว เสียงเหมือนเท้ากำลังเดิน ว่าแล้วโอ้โหเกือบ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  เฮ้อ หลบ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  หลบครับหลบหลบ <laughs> สายจุกสายจุก โดนกินอีกแล้วเหรอ ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน เรียกว่าทำทุกอย่าง อ่าฮะ ยืนเฉยๆไม่ได้ครับเดี๋ยวเขามา โอเค ไป ทำงานต่อ เหมือนเพื่อนจะทำเสร็จแล้วแต่ว่าไม่ได้หยิบ3ชิ้นแล้ว อ่าฮะ toy part อยู่ตรงนี้เดี๋ยวสิเดี๋ยว เพื่อนล้มอยู่เขาตามผมไหมไม่ตาม ตามไหมอ๋อหยิบเพื่อนอยู่โอเค toy part อยู่ตรงนี้ toy part นี่ไง มา เอาไปใส่ ตู้ข้างล่าง อ่าฮะ ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น4ชิ้นครับ ถือว่าเยอะที่สุดตั้งแต่เล่นมา ชิ้นที่4ไป เมื่อกี้มีเพื่อนทำงานอยู่ตรงตู้ไหนสักตู้หนึ่ง หายไปไหนละ ตู้ตรงไหนนี่เหรอ เอาเสร็จแล้วไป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 แล้วเพื่อน ดีมากชิ้นสุดท้าย เฮ้ยรอดรอดรอดรอบนี้รอด เอ๊ะหรือว่าตู้หมดแล้วใช่เพื่อนกำลังวิ่งหลบอยู่ เฮ้ บ็อกซี่บูมานี่มานี่เออมามามา มานี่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 โอเคมาแล้วมาแล้ว มาวิ่งกับเราดีกว่ามา วิ่งกับเราดีกว่า วิ่งได้นานๆเลย <laughs> มาวิ่งกับเราดีกว่า สนุกกว่าเยอะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อกำลังดึงเครื่องอยู่ฮะเครื่องสุดท้าย เครื่องประกอบ ดึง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  ดึงตู้ เขาเฝ้าตู้อ่ะ โอ้โห โอ้โหดึงไม่ได้ โอ้โห เอ้ยหลบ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 เพื่อนหลบหลบหลบโอ้โหโดนจนได้ เขาเฝ้าวันนี้เลยอ่ะ แล้วจะดึงกันยังไงเนี่ย เพื่อนลงไปไหน เพื่อนกระโดดลงมาเพื่อนไปไหนโอ้โหแล้วมีคนหนึ่ง เครื่องนั้นมันต้องดึงไง ใช้เวลาดึงนาน หนีอะไรล่ะ อะไรล่ะอ๋อเพื่อนไปดึงเครื่อง เพื่อนไปดึงเครื่อง เพื่อนดึงเครื่องแล้วก็ออกประตูเลยใช่ไหม แล้วเราจะออกยังไง <laughs> เทรนมาแล้วรถไฟมาแล้ว รถไฟมาเพื่อนไปให้รอดนะ อย่างน้อยนายรอดคนหนึ่งก็โอเค เอา mission fail เหรอโอ้ ใครจะซื้อ skin ตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อนะฮะรอให้เขาแก้เรื่อง bug เรื่องเซิร์ฟก่อนนะครับเดี๋ยวแก้หายแล้ว ดูว่าตรงนี้มันจะกลับมาไหมเพราะว่าหายไปหมดเลย400เมื่อกี้ก็หาย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ